บางครั้งก็คิดว่า บางทีฟังธรรมะแล้วนี่ไม่ หมายความว่าไม่เห็นเกิดประโยชน์ตรงไหนเลยพูดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เลยก็คิดไปเรื่อยๆว่ามันไม่เห็นจะเจอนานๆก็จะเจอธรรมะอันนึงที่บอกว่าฟังแล้วเออมีความรู้สึกที่ ในความคิดว่าเออเข้าใจนะเนี่ยนะถึงมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีเยอะแยะไปที่ฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกับมันไม่ได้สอนอะไรเลยอย่างนั้น
อ่า ค่ะ ไม่ใช่เราเพียรเป็นเพียรเป็นธรรมะชนิดหนึ่ง แทนที่จะไปคิดถึงเรื่องเพียรแล้วไปตัดสิน เลิกคิดตัดสินได้ไหมคะฟังเพื่อเข้าใจให้เห็นว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา อย่างนี้เป็นความเข้าใจหรือเปล่าถ้ารู้ว่าเป็นธรรมะ แต่ถ้าเป็นตัวเราที่อยากจะรู้ว่าอย่างนั้นเป็นยังไงอย่างนี้เป็นยังไงก็คือเป็นเราไม่ได้รู้ว่าเป็นธรรมะ นี่ก็คือศึกษาให้เห็นว่าไม่ใช่ตัวตนเป็นธรรมะค่ะเพื่อให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องว่าเป็นธรรมะจนกว่าวันหนึ่งนะคะก็จะสละความเป็นเราจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏเพราะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นว่าเป็นธรรมะ เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมเนี่ยค่ะ ผู้ที่ฟังเนี่ยมีการได้ยิน และก็เข้าใจสิ่งที่ได้ยิน ถ้าได้สะสมมานะคะเพียงแค่ได้ยินคำว่าธรรมะและละเท่านั้นนะคะจะเห็นได้ว่าแม้แต่พระมหาประชาบดีโคตมีนะคะเป็นพระโสดาบันแล้ว แต่ว่าทูลขอให้ทรงแสดงธรรมย่อๆเพราะเหตุว่าพระโสดาบันละการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน เป็นสัตว์เป็นบุคคลแต่ไม่ใช่ผู้ที่เป็นพระอรหันต์ยังไม่ถึงการดับกิเลสหมดทั้งๆที่สภาพธรรมะหลังจากที่เป็นพระโสดาบันนะคะก็เหมือนคนธรรมดาปกติ ผู้ที่ไม่ได้เป็นพระโสดาบันนะคะจะอยู่ในที่ใดพระโสดาบันอยู่ในที่ใดเห็นเหมือนกัน ความคิดนึกก็มีนะคะโลภะก็ยังมีโทสะก็ยังมีแต่ว่าไม่มีการเห็นผิดที่ยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนแต่เมื่อมีได้ยินเสียงนะคะ ขณะที่กำลังรู้เสียงที่กำลังปรากฏในลักษณะของเสียงขณะนั้นไม่มีวิริยะเกิดร่วมด้วยแต่ในขณะที่ฟังมีการคิดมีการไตร่ตรองมีการพิจารณาขณะนั้นมีวิริยะเกิดร่วมด้วย
ก็หมายความว่าก็ต้องคิดไปอีกอะค่ะหมายความว่าคิดไปอีก
เข้าใจ ไตร่ตรองค่ะการฟังนี่ต้องคิดค่ะ
ฮะ ต้องคิดไปอีกเรื่อยๆ
ค่ะเพียงแค่ฟังจะไม่เกิดปัญญาที่จะเข้าใจถ้าเป็นเพียงได้ยิน แต่เมื่อได้ยินแล้วนะคะรู้ความหมายและรู้ด้วยว่าสิ่งนั้นเสียงนั้นหมายถึงอะไร แล้วก็มีการเข้าใจตามความหมายนั้นด้วยเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรม
คุณอาลีมีอะไรจะถามต่อเชิญก่อนค่ะ
กรณีที่ไม่คลุกคลีด้วยหมู่เนี่ยอันนี้ต้องอาจารย์ว่าเป็นนามธรรมโดยตรงไหมคะเพราะทั้งหมดมันอยู่ที่จิตเราคิดไปนึกไป อยากจะไปเจอคนโน้นคนนี้ต้องไปเข้าพวกเข้ากลุ่มอะไรเนี่ยคือไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวคนเดียวต้องมีเพื่อนทำด้วยมีอะไรมันจะอยู่ในตรงนั้นไหมคะ
ค่ะก็คือปัญญาต้องเข้าใจความจริงค่ะ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สอนนะคะให้ผู้ที่ได้ฟังนะคะไตร่ตรองเกิดปัญญาของตนเองแม้แต่คำว่าผู้เดียวเนี่ย ผู้เดียวระดับไหน อยู่คนเดียวแต่ว่าเต็มไปด้วยความคิดนะคะเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องธุรกิจการงานต่างๆอย่างนั้นชื่อว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า หรือว่าแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางมิตรสหายแต่ไม่มีความผูกพัน มีความเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนั้นนะคะเริ่มที่จะเข้าถึงความหมายของคำว่าอยู่ผู้เดียวหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่มีใครเลย ถ้าไม่คิดค่ะแต่ถ้าคิดแล้วมีทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องยาวทั้งหมด
กรณีที่ว่าปรารภความเพียรเนี่ยเราก็จะดูว่ามันเหมือนรูปธรรมอ๋อถ้าไปศึกษาธรรมะอะไรนี่ก็ถือว่ามีความเพียรไปดูหนังฟังเพลงก็ไปมีความเพียรในทางอกุศลแต่ความจริงแล้วเข้าใจว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ค่ะเพราะว่าต้องไม่ลืมนะคะธรรมะกับอนัตตา อนัตตาต้องเป็นธรรมะและธรรมะก็ต้อง
ก็ว่าศึกษาธรรมะเพื่อให้เข้าใจแต่ว่า
ค่ะเข้าใจนี่ละอะไร
ก็ไม่เห็นเขาคิดไม่ไม่เห็นว่าจะต้องละอะไรอะไรอย่างนั้นเป็นต้น
ค่ะ ถ้า ไม่ฟังไม่เข้าใจเมื่อฟังเข้าใจเพราะฉะนั้นเข้าใจละไม่เข้าใจ
ละความไม่เข้าใจ
ไม่มีเราอีกเลยค่ะขณะใดที่เข้าใจขณะนั้นก็ละที่เคยไม่เข้าใจ
บางครั้งก็คิดว่า บางทีฟังธรรมะแล้วนี่ไม่ หมายความว่าไม่เห็นเกิดประโยชน์ตรงไหนเลยพูดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เลยก็คิดไปเรื่อยๆว่ามันไม่เห็นจะเจอนานๆก็จะเจอธรรมะอันนึงที่บอกว่าฟังแล้วเออมีความรู้สึกที่ ในความคิดว่าเออเข้าใจนะเนี่ยนะถึงมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีเยอะแยะไปที่ฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกับมันไม่ได้สอนอะไรเลยอย่างนั้น
อ่า ค่ะ ต้องรู้ด้วยตัวของเราเองนะคะทุกคนมีความเห็นที่ต่างกัน บางคนเนี่ยค่ะไม่อยากจะเข้าใจเพราะคิดว่าถ้าเข้าใจธรรมะแล้วจะหมดกิเลส ไม่อยากเข้าใจเลยค่ะ หันหลังให้เลยชอบกิเลส หมดไม่ได้ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดแต่ไม่รู้ละค่ะว่าละกิเลสเนี่ยไม่ง่าย และถ้าไม่มีปัญญาก็ละไม่ได้ และจริงๆเนี่ยชอบกิเลสหรือเปล่าชอบกิเลสอะไรชอบกิเลสระดับไหน ชอบโลภะระดับไหนระดับที่เพลินสนุก หรือว่าชอบถึงระดับที่ว่าทุจริต โกงทำทุกอย่างได้เพื่อได้สิ่งนั้นมาเป็นของตนเองเพราะฉะนั้นถ้ากล่าวว่าชอบโลภะเนี่ยชอบระดับไหนและระดับที่ชอบเนี่ยมีการที่จะเจริญขึ้นจนกระทั่งสามารถจะกระทำทุจริตได้ไหม เพราะว่าเริ่มชอบแล้วจะไม่มีการลดลงนะคะมีแต่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆก็เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องไตร่ตรองค่ะและมีความเข้าใจให้รู้จักความจริงไม่ใช่หมายความว่าพอเห็นว่าเป็นโลภะแล้วละได้ เป็นไปไม่ได้เลยค่ะเพียงให้เริ่มเห็นโทษ แค่เห็นโทษเนี่ยยอมหรือเปล่า บางคนก็ไม่ยอมเลยด้วยซ้ำไปเพียงแค่รู้ว่าไม่ดีแค่นี้ก็ไม่ได้ กลัวว่าจะหมด ใช่ไหมคะแต่จริงๆเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าถ้าจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องละโลภะไม่ได้แน่ นะคะถ้าไม่มีปัญญา ถ้าไม่ใช่พระอรหันต์ดับโลภะไม่ได้เลยให้หมดไม่ได้ถ้าไม่ใช่พระโสดาบันตราบใดก็ยังไม่รู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏ และก็ยัง ไม่ต้องไปเพียรทำอะไรเลยด้วยความเป็นเราแต่ให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องว่านอกจากจิตเห็นจิตได้ยินจิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสจิตรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสสิบนะคะไม่มีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วยและก็ยังมีอเหตุกะอีกที่ไม่มีวิริยะเกิดร่วมด้วยในบรรดาจิตที่ไม่มีเหตุหกเกิดร่วมด้วยนะคะจะมีจิตเพียงสองประเภทที่มีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วยคือมโนทวาราวชนะจิตกับหสิตุปาทจิตแค่นี้ก็ตัดปัญหาไปได้แล้วใช่ไหมคะว่านอกจากนี้แล้วจิตอื่นทั้งหมดมีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วย กำลังไม่รู้สิ่งที่กำลังปรากฏ ขณะนี้นะคะขณะนั้นก็มีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมกับโมหะมูลจิต นี่ก็คือศึกษาให้เห็นว่าไม่ใช่ตัวตนเป็นธรรมะค่ะเพื่อให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องว่าเป็นธรรมะจนกว่าวันหนึ่งนะคะก็จะสละความเป็นเราจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏเพราะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นว่าเป็นธรรมะ
ถ้างั้นในในขณะที่วิริยะเจตสิกเกิดแล้วก็เป็นเป็นอกุศลโดยที่ไม่รู้ก็หมายความว่าไม่มีปัญญาหรือว่ายังอบรมยังไม่ดีพออย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะโกรธ ขุ่นใจมีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วยไหมคะ
มี
มี โลภะติดข้องยังไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งสิ้นมีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วยไหมคะ
แล้วในกรณีที่นั่งฟังอยู่แล้วไม่ได้โกรธไม่ได้ขุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจอะไรอย่างนั้นเหรอคะ
ค่ะ ต้องรู้ว่าเป็นจิตอะไรก่อนค่ะ ถ้าไม่ใช่จิตที่เป็นอเหตุกะสิบหกประเภทมีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วยทั้งหมด
มันมี ก็ในขณะที่ฟังแต่ไม่เข้าใจนั่นก็
ค่ะ ขณะที่ฟังกับขณะที่เห็นต่างกันไหมคะ เห็นทำกิจ รู้สิ่งที่ปรากฏว่าขณะนี้สิ่งที่ปรากฏทางตาอย่างนี้เลยนั่นคือเห็น ไม่มีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วย กำลังได้ยินเสียงนะคะ ขณะที่กำลังรู้เสียงที่กำลังปรากฏในลักษณะของเสียงขณะนั้นไม่มีวิริยะเกิดร่วมด้วยแต่ในขณะที่ฟังมีการคิดมีการไตร่ตรองมีการพิจารณาขณะนั้นมีวิริยะเกิดร่วมด้วย
ก็หมายความว่าก็ต้องคิดไปอีกอะค่ะหมายความว่าคิดไปอีก
เข้าใจ ไตร่ตรองค่ะการฟังนี่ต้องคิดค่ะ
ค่ะ ต้องคิดไปอีกเรื่อยๆ
ค่ะ เพียงแค่ฟังจะไม่เกิดปัญญาที่จะเข้าใจ ถ้าเป็นเพียงได้ยิน แต่เมื่อได้ยินแล้วนะคะ รู้ความหมาย และรู้ด้วยว่าสิ่งนั้นเสียงนั้นหมายถึงอะไร แล้วก็มีการเข้าใจตามความหมายนั้นด้วย เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมเนี่ยค่ะ ผู้ที่ฟังเนี่ยมีการได้ยิน และก็เข้าใจสิ่งที่ได้ยิน ถ้าได้สะสมมานะคะ เพียงแค่ได้ยินคำว่าธรรมะและละเท่านั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าแม้แต่พระมหาประชาบดีโคตมีนะคะ เป็นพระโสดาบันแล้ว แต่ว่าทูลขอให้ทรงแสดงธรรมย่อๆ เพราะเหตุว่าพระโสดาบันละการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน เป็นสัตว์เป็นบุคคล แต่ไม่ใช่ผู้ที่เป็นพระอรหันต์ยังไม่ถึงการดับกิเลสหมด ทั้งๆที่สภาพธรรมะหลังจากที่เป็นพระโสดาบันนะคะ ก็เหมือนคนธรรมดาปกติ ผู้ที่ไม่ได้เป็นพระโสดาบันนะคะ จะอยู่ในที่ใด พระโสดาบันอยู่ในที่ใด เห็นเหมือนกัน ความคิดนึกก็มีนะคะ โลภะก็ยังมี โทสะก็ยังมี แต่ว่าไม่มีการเห็นผิดที่ยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน แต่เมื่อมีโลภะรู้ว่าต้องละ ยังไม่จบ ยังไม่หมด ยังมีกิเลสอยู่ เพราะฉะนั้นจะละได้ยังไง ถ้าไม่มีการเข้าใจในลักษณะของสภาพธรรมะเพิ่มขึ้นนะคะ แม้เพียงการที่ปัญญาเจริญถึงขนาดที่ว่าได้ยินคำว่าละ ขณะนั้นนะคะ ปัญญาสามารถที่จะละได้ แต่ว่าผู้ที่ยังไม่ได้อบรมมาได้ยินคำว่าละ ก็ละไม่ได้ เพราะว่าปัญญายังไม่ถึงขั้นที่จะรู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏ
แต่การศึกษามันก็มีหลายระดับนี่คะอาจารย์ เพราะว่าบางทีเราศึกษาก็ยังไม่ได้เห็นว่ามันต้องละอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ศึกษาเพื่ออะไรคะ
ก็ว่าศึกษาธรรมะเพื่อให้เข้าใจแต่ว่า
ค่ะเข้าใจนี่ละอะไร
ก็ไม่เห็นเขาคิดไม่ไม่เห็นว่าจะต้องละอะไรอะไรอย่างนั้นเป็นต้น
ค่ะ ถ้า ไม่จริงของสิ่งที่ปรากฏ และก็ยังคงมีความยึดมั่นอย่างมั่นคงในความเป็นเรา ในความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เมื่อมีเราก็ต้องมีการยึดมั่นในสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยว่าสิ่งนั้นมีจริงๆก็ไม่มีวันที่จะหมดนะคะ การที่จะหลงผิดเพราะเหตุว่าจริงๆแล้วที่เราเกิดมาเนี่ยค่ะ ซ้ำไปซ้ำมาทุกวันหรือเปล่าคะ เมื่อวานนี้ก็เหมือนอย่างนี้ ตื่นมาก็เห็นได้ยินถึงกลางวันก็รับประทานอาหารถึงเย็นก็แล้วแต่ชีวิตจะเป็นไปยังไง วันนี้ก็เหมือนเดิม เพื่ออะไรเกิดมาเพื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพื่อไม่เข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพื่อยังคงมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะคะ แต่ตลอดกาลไปไม่มีวันสิ้นสุด จะพ้นจากความเป็นอย่างนี้ไม่ได้เลย แล้วก็ถ้ามีความไม่รู้เนี่ยค่ะ รู้ไหมคะว่าความไม่ดีเนี่ยอกุศลเนี่ยละเอียดแค่ไหน เห็นตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆไม่เห็น และกุศลเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ควรเจริญแม้เพียงเล็กน้อยนิดเดียวเพราะถ้าขณะนั้นนะคะกุศลไม่เกิดอกุศลก็เกิดสะสมเพิ่มพูนขึ้น และแต่ละวันเป็นอย่างนี้ก็จะเพิ่มทางฝ่ายอกุศลขึ้นเรื่องที่จะอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยไม่มีทางออกไปได้เลยแต่จะอยู่ด้วยอะไรด้วยจิตที่มีอกุศลเพิ่มขึ้นอย่างมากๆซึ่งเป็นเหตุนำมาซึ่งการกระทำที่จะทำให้ได้รับทุกข์มากๆในสังสารวัฏก็เป็นเรื่องซึ่งบางคนอาจจะไม่หวั่นไหวนะคะแต่เวลาที่ทุกข์เกิดเนี่ยทนได้ไหม และเหตุที่จะไม่ให้เกิดทุกข์ก็สามารถที่จะมีได้
แล้วในกรณีที่โลภะทั้งหมดนี่ก็คือหมายความว่าเป็นอกุศล
แน่นอนค่ะ
แล้วถ้าเป็นกุศลจะเป็นไม่ใช่โลภะจะเป็นอะไรคะ
อะโลภะ
อโลภะ
ค่ะตรงกันข้าม
ก็หมายความว่าการติดข้องยินดีต่างๆก็ต้องเป็นโลภะทั้งนั้น
ถูกต้องค่ะ ถ้าใช้ติดข้องแล้วจะไม่เป็นโลภะไม่ได้เลย
แต่ในทางตรงกันข้ามคืออโลภะ
อะโลภะไม่ติดข้อง
แต่เท่าที่เข้าใจอะนะเพราะว่าการที่บอกติดข้องหรือว่าเป็นโลภะนี่ ไม่ใช่โลภะในสิ่งที่มันอะไรเลวร้ายมีแต่คนโลภะบุญกันมากกว่ามั้งคะ
ก็ทุกประการนะคะเช่นขณะนี้ทราบไหมว่าเพียงเห็นก็ติดแล้ว
ก็ติดติดในบุญติดในกุศลก็มีนี่ค่ะอาจารย์
ยังไม่ถึงระดับนั้นนะคะเพียงติดข้องในสิ่งที่ปรากฏเพราะไม่รู้ความจริงยังเห็นว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด และสิ่งนั้นที่ว่ามีที่เข้าใจว่ามีอยู่ที่ไหนคะลองคิดดู สิ่งที่ปรากฏทางตาปรากฏแล้วก็หมดไป ถ้าเราเห็นธูปก้านหนึ่งนะคะดอกหนึ่งจุด แล้วเราหมุนให้เป็นวงกลม หมุนให้เป็นอย่างอื่นไปอีกก็คือจิตทุกๆขณะเนี่ยค่ะเกิดดับสืบต่อหมุนไปจนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราวมากมายแต่ว่าจริงๆนั่นคืออะไรความจริงก็คือธาตุรู้ซึ่งเกิดขึ้นรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดทางหนึ่งทางใดแล้วก็ดับหมดไปเลยไม่เหลือเลยนี่คือสิ่งที่เข้าใจว่าเป็นเรายังมีอยู่ยังเหลืออยู่ยังเป็นคนนั้นคนนี้แต่ความจริงเป็นธรรมะซึ่งมีปัจจัยเกิดแล้วก็ดับไป และจะรู้กับไม่รู้อย่างไหนจะดีกว่ากันคะ
กรณีที่ไม่ใช่เราเงี้ยแล้ว ดำเนินชีวิตกันไปทุกวันนี้คือจิตที่สะสมเหรอคะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าจิตหนึ่งขณะเกิดและดับไป จิตที่ดับไปเนี่ยค่ะเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดสืบต่อดำรงมีทุกสิ่งทุกอย่างที่สะสมอยู่ในจิตนั้นเป็นปัจจัย
เป็นการสะสมของจิตต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะไม่งั้นคนเราก็ไม่ต่างกันไม่งั้นก็ไม่มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าไม่ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีจากปุถุชนนะคะ จนถึงความเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็มีความสงสัยอันหนึ่งที่ทุกคนในทำไมฟังเหมือนกัน เรียนเล่มเดียวกันแต่ชอบพูดไม่เหมือนกันและคิดก็ไม่เหมือนกัน
เป็นธรรมดาหรือว่าผิดธรรมดา
มันเป็น มันเป็นธรรมดาที่แต่ละคนต่างคนต่างสะสมเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะคิดเหมือนกันหรือเปล่าคะแค่เดี๋ยวนี้
แต่อย่างถ้าอยู่ในหมู่สังคมใช่ไหมฮะอยู่คนรวมเนี่ยถ้าเผื่อคิดไม่เหมือนกันก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะอยู่กันคนละที่ แต่ในขณะเดียวกันที่คนรอบตัวใช่ไหมฮะมันเรียนเหมือนกันกินเหมือนกันอะไรแต่พูดไม่เหมือนกันคิดไม่เหมือนกันอันนี้ก็อุตส่าห์มาอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจิตที่สะสมกันมาเหรอฮะ
ค่ะ อ่าไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นหรอกนะคะเพราะว่าความจริงเนี่ยอยู่ในโลกคนเดียวกับความคิดค่ะ คิดว่ามีคนนั้นความจริงไม่มีเราคิดเหมือนอย่างเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะคะเราคิดได้แต่ไม่รู้ว่าจิตที่คิดเป็นอะไร ไปรู้เรื่องที่คิดสมมุติว่าถ้าพูดถึงคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีการคิดว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้น เขาเป็นหรือว่าเราคิดว่าเขาเป็น และจริงๆเนี่ยมีเขาหรือเปล่า ค่ะตั้งแต่เริ่มว่ามีเขาก็คือเราคิดแล้วค่ะและยังเข้าเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อีกมากมายก็คือเป็นความคิดของเราทั้งหมดเลย ถ้าไม่มีจิตคิดนะคะไม่มีใครเลยทั้งสิ้น หลับสนิทเนี่ยหายไปไหนหมดนะคะทั้งวันเนี่ยมีบทบาทเยอะตื่นมาเดี๋ยวพูดเดี๋ยวคิดเดี๋ยวทำ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์นะคะ พอถึงตอนกลางคืนหายไปไหนหมด เรื่องอะไรอะไรทั้งหมดไม่มีเหลือเลยตื่นขึ้นมาก็เป็นอีกละซ้ำอีกละเหมือนเดิมอีกละแต่เวลาที่เปลี่ยนภพชาตินะคะความติดข้องบุคคลในโลกนี้ไม่เหลือติดข้องบุคคลใหม่ เหมือนชาติก่อนเนี่ยค่ะเคยติดข้องในใครเคยอยู่บ้านเดียวกันความเห็นต่างกันหรือเหมือนกันก็แล้วแต่นะคะพอถึงปัจจุบันชาตินี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มีความคิดมีการเห็นมีการได้ยินซึ่งไม่มีวันจบสิ้นแต่ความคิดเนี่ยค่ะจะเปลี่ยนและสะสมตามการเกิดขึ้นของกุศลและอกุศลประเภทต่างๆ
สรุปสรุปว่าก็จิตทั้งหมดที่คิดไป คิด คิดแบบไม่เป็นปัญญาก็เลยเลอะเทอะไปหมดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะก็อย่างว่านะคะว่า ทุกคนที่เกิดมาเนี่ยไม่เหมือนกัน ก่อนจะเกิดเป็นคนนี้เนี่ยคิดไหมคะว่าจะเป็นอย่างนี้แต่ละคน คิดไม่ออกเลยค่ะ ยังไงยังไงก็ไม่มีทางจะทำให้เป็นอย่างที่คิดได้แต่กรรมทำได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการสะสมประมวลมาของกรรมทั้งหมดนะคะ ในแสนโกฏกัป ใครจะรู้ว่าเวลาที่จุติจากโลกนี้แล้วนะคะปฏิสนธิจิตนั้นแหละจะประมวลรูปที่จะให้เกิดขึ้นต่างกันแค่ไหน ซึ่งเลือกไม่ได้เลยค่ะชาตินี้เอาละเห็นละว่าเป็นคนนี้นะคะรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เอาเฉพาะรูปแต่ถ้านามธรรมก็ยิ่งต่างกันมากนะคะและชาติหน้าใครนึกออกคะ จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไหน คะ อาจจะคิดว่าเป็นนางฟ้าความจริงอาจจะอยู่ในนรกก็ได้ใช่ไหมคะเป็นเปรตก็ได้เป็นอะไรก็ได้ ไม่มีใครสามารถวาดภาพอะไรได้เลยทั้งสิ้นเพราะเป็นเรื่องของกรรม แม้แต่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นประวัติความเป็นไปของชาติหนึ่งชาติหนึ่งก็ไม่มีใครสามารถที่จะเลือกได้ต้องเป็นไปตามการสะสมของกรรม
ก็ในเมื่อทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามนั้นมันเลือกอะไรไม่ได้ก็คือ ต้องอบรมปัญญาเท่านั้น
ถ้ามีโอกาสนะคะ
ให้รู้ตามความเป็นจริงเท่านั้น
ค่ะ เมื่อมีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ละคนจะตัดสิน จะไม่เข้าใกล้จะไม่ฟังธรรมหรือว่าเมื่อรู้ว่ามีบุคคลที่สามารถที่จะให้ความจริงซึ่งคนอื่นให้ไม่ได้เลยแล้วก็เป็นความจริงซึ่งทำให้ มีความเห็นที่ถูกต้องนะคะว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล ซึ่งยากที่จะรู้ค่ะบางครั้งก็ถามกันเพราะว่าไม่ใช่ความรู้ของตัวเองแต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดปัญญาของตนเอง เมื่อมีการรู้ว่าอะไรไม่ดีเพิ่มขึ้นนะคะเป็นปัจจัยทำให้ค่อยๆอบรมความดีขึ้น จนกระทั่งสามารถที่จะดับกิเลสได้หมดเป็นสมุจเฉท
ก็อย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ถ้าเผื่อไม่เคยฟังเลยก็คงจะไม่รู้อีกว่ามัน
ไม่มีทางค่ะคนอีกเยอะที่ไม่มีทางเพราะว่าไม่ได้สะสมมา
ควรจะ ที่ควรจะฟังแล้วควรจะสะสมไปอะไรนี่ก็คงจะไม่มีสิทธิ์รู้อะค่ะ
ค่ะ แต่แม้แต่ผู้ที่ฟังนะคะก็ไม่ใช่เรา เนี่ยค่ะความสำคัญตนว่าเป็นเรา ก็จะต้องละคลายค่อยๆลดน้อยลงด้วย
แล้ว คำว่าไม่ใช่เราในที่นี้หมายถึงว่าในขณะที่ไม่ใช่เราแต่ฟังแล้วนั้นจิตก็สะสมสืบต่อแล้วคะ
ถูกต้องค่ะจนกว่าจะถึงกาละที่ไม่ใช่เราจริง
ค่ะค่ะขอบคุณ
ๆยากนะคะไม่ใช่เราเลย
เชิญคุณพระค่ะ
อยู่ที่ทางเลือกค่ะ จะเลือกเป็นเราต่อไป หรือว่าจะเป็นการที่ได้สะสมมาที่จะเห็นโทษของการเป็นเรา
ก็บอกว่าความจริงแล้วโลภะเนี่ย ถ้าไม่ได้ชนะด้วยปัญญาเนี่ยชนะไม่ได้ใช่ไหมจะต้องแพ้มาทุกครั้งนะใช่ไหมอย่างเช่นว่าที่อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องการทานอาหารเนี่ยใช่ไหมถ้าจืดไปหน่อยเนี่ย วันแรกเนี่ยอาจจะทานได้นะสองสามวันเนี่ยพอวันที่สามที่สี่หงุดหงิดแล้วครับบอกไม่ไหวแล้วจืดเหลือเกิน จะต้องกิน จะต้องทานแบบเผ็ดใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือปรารภผิดใช่ไหมอาจารย์คือไม่ไม่ได้เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะ
ไม่ใช่ถามใครค่ะ แต่ฟังให้เข้าใจค่ะฟังให้เข้าใจไม่ใช่ฟังเพื่อที่จะตัดสินว่าใช่หรือไม่ใช่ถูกหรือไม่ถูกแต่ฟังให้เข้าใจว่าโลภะเป็นธรรมะ
ครับ
ความเพียรเป็นธรรมะหรือเปล่า หรือว่าเป็นแต่โลภะ
เป็น
ความเพียรก็เป็นธรรมะด้วยนะคะไม่ใช่เราเลยเพราะฉะนั้นฟังให้เข้าใจว่าขณะไหนมีโลภะขณะไหนเป็นความเพียรซึ่งทั้งหมดไม่ใช่เรา แต่ทีนี้เราไม่ได้ต้องการอย่างนี้นะคะเราจะไปตัดสินตรงนั้นเป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไง เวลาฟังเพลงเป็นยังไงอยากจะตัดสิน แต่ว่าจริงๆแล้วให้รู้ตามความเป็นจริงว่าขณะไหนเป็นโลภะขณะไหนเป็นความเพียร และความเพียรเพียรเพื่ออะไรขณะนั้นเพียรกับอกุศลหรือเพียรกับกุศลเกิดร่วมกับจิตประเภทไหนคือไม่มีเราค่ะฟังเพื่อให้เข้าใจถูกต้องว่า ไม่ใช่เราเพียรเป็นเพียรเป็นธรรมะชนิดหนึ่ง แทนที่จะไปคิดถึงเรื่องเพียรและไปตัดสิน เลิกคิดตัดสินได้ไหมคะฟังเพื่อเข้าใจให้เห็นว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา อย่างนี้เป็นความเข้าใจหรือเปล่าถ้ารู้ว่าเป็นธรรมะ แต่ถ้าเป็นตัวเราที่อยากจะรู้ว่าอย่างนั้นเป็นยังไงอย่างนี้เป็นยังไงก็คือเป็นเราไม่ได้รู้ว่าเป็นธรรมะ
คือ ส่วนใหญ่นะครับศึกษาธรรมะเนี่ยบางทีคิดว่าเข้าใจนะครับอาจารย์
ค่ะ
เข้าใจธรรมะแต่พอ สภาพธรรมะหรืออะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราก็จะตัดสินโดยอัตโนมัติเลย
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนนะคะเป็นฟังเพื่อเข้าใจ
ครับผม
ก็จะรู้ว่าขณะนี้ค่ะเป็นธรรมะฟังเรื่องความเพียรความเพียรเกิดกับกุศลจิตก็ได้อกุศลจิตก็ได้ถึงแม้กุศลจิตก็มีหลายระดับเพียรในทานเพียรในศีลเพียรในความสงบหรือว่าเพียรที่กำลังรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏและเริ่มเข้าใจ ทั้งหมดก็คือเป็นธรรมะแต่ละอย่าง เพื่อที่จะละความเป็นเราโดยเฉพาะที่เคยตัดสินนะคะก็จะเลิกตัดสิน ไม่ใช่ไปอยากตัดสินอยากจะรู้ว่าเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลไม่ใช่ แต่จะรู้ว่ากุศลคืออย่างไร อกุศลคืออย่างไรและขณะนั้นเป็นอะไร เหมือนอย่างที่จะเป็นพระภิกษุแล้วก็ไปเบิกยานะคะก็เป็นเรื่องแต่ขณะนั้นต้องมีจิตซึ่งต้องเป็นผู้ตรงว่าจิตขณะนั้นนะคะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ตามพระวินัยด้วยเพราะว่าเป็นเพศภิกษุ สำคัญที่ความตรงกับความจริงใจ ที่ศึกษาเพื่อเข้าใจธรรมะว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เพื่อตัดสิน ว่าเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล
คือ
แยกออกหรือยังคะสองอย่าง ฟังเพื่อได้มีความเห็นถูกว่าเป็นธรรมะ กับฟังเพราะอยากจะตัดสินว่าเป็นอะไรตัดสินไม่จบเพราะว่าไม่ใช่ความรู้ก็ต้องถามอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นอะไร ใช่หรือไม่ใช่แต่ความจริงถ้าเข้าใจแล้วจะไม่มีคำถามว่าใช่หรือไม่ใช่ อย่างจิตเป็นสภาพรู้อย่างเงี้ยค่ะ ต้องถามไหมคะว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้ามีความเข้าใจว่าสภาพธรรมะมีจริงๆนะคะเมื่อเกิดขึ้นและกำลังเห็นกำลังคิด ไม่มีรูปร่างสันฐานใดๆเลยทั้งสิ้นส่วนสภาพธรรมะอีกอย่างหนึ่งก็มีแต่ไม่สามารถที่จะรู้อะไรได้เลย ถ้าฟังแล้วเป็นความเข้าใจอย่างนี้ จะมีอะไรที่จะต้องตัดสินหรือจะต้องถามอีกหรือเปล่า ว่านี่เป็นจิตหรือเปล่าหรือไม่ใช่จิต ในเมื่อรู้ว่าจิตไม่ใช่รูปธรรมเพราะเป็นสภาพรู้เกิดขึ้น เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้ส่วนสภาพธรรมะอื่นที่เกิดกับจิต ไม่ใช่จิตแต่มีจริงๆเป็นนามธรรมและก็ไม่ใช่เราด้วยเพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังคิดเนี่ยนะคะ ฟังแล้วเข้าใจบ้างนะคะก็พอที่จะทราบว่าขณะที่คิดเนี่ยค่ะเป็นเราหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่เราอาจารย์
ไม่ใช่เรามีวิริยะเจตสิกเกิดร่วมด้วยไหม มีความเพียรเกิดร่วมด้วยกับจิตที่คิดหรือเปล่า
มีครับอาจารย์
มีค่ะคือให้รู้ว่าแม้คิดก็มีวิริยะเกิดร่วมด้วยแล้ว
ขอบคุณครับอาจารย์
เชิญคุณกุณวิไลค่ะ
สำหรับพระสูตรในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพระสูตรหนึ่งที่ เป็นปัจจัยที่จะทำให้เรารู้ว่าการที่จะ รู้ในธรรมะที่เป็นจริงเนี่ยก็เป็นเรื่องของการอบรมปัญญานั่นเอง เพราะว่าผู้ที่เป็น พระอริยบุคคลเนี่ยสิ่งที่ควรจะรู้ก็ต้องรู้ถึงความเป็นธรรมะ จะเห็นได้ว่าจากคำถามที่ท่าน ประชาบดีโคตมีได้ทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ล้วนแต่เป็นธรรมะที่จะทำให้เป็นผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลถึงขั้นที่เป็นพระอรหันต์ได้นะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการที่จะขัดเกลากิเลสนั่นเองการที่จะหลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียวไม่ประมาทมีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยว ซึ่งจะเห็นได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ กล่าวกับท่านถึงเรื่องของการที่จะให้รู้ในธรรมะนั่นเอง แล้วรู้ในธรรมะนี่ก็เป็นเรื่องของปัญญานะคะเพราะว่าธรรมะที่ควรจะรู้เนี่ยจะเห็นได้ว่าก็ไม่พ้นสภาพธรรมะที่มีจริง แล้วธรรมะที่ท่านกล่าวถึงแปดประเภทเนี่ยนะคะก็เป็นธรรมะที่เป็นฝ่ายอกุศลธรรม เพราะฉะนั้นอกุศลธรรมแน่นอนนะคะไม่ใช่เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ให้เจริญในฝ่ายอกุศลธรรมแต่ต้องเป็นไปเพื่อละอกุศลธรรมแล้วก็เป็นการเจริญขึ้นของกุศลธรรมนั่นเองเพราะฉะนั้นซึ่งดิฉันก็ชอบมากที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวถึงว่าการฟังธรรมะเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งก็คือฟังเพื่อมีความเห็นถูกว่าเป็นธรรมะแต่ไม่ใช่ฟังเพื่อตัดสินว่าเป็นอะไร เพราะฉะนั้นอย่างในพระสูตรนี้นะคะเราก็ต้องทราบว่าที่ท่านกล่าวถึงให้รู้ธรรมะเนี่ยธรรมะนี่คืออะไร แต่ถ้าเรามีความสงสัยในเรื่องราวของธรรมะก็ไม่เป็นปัจจัยให้เรารู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้ เพราะว่าการที่จะรู้สภาพธรรมะที่เป็นทุกข์นะคะก็คือสภาพธรรมะที่เกิดดับอยู่ในขณะนี้แล้วก็เป็นสภาวะธรรมที่มีจริงดังนั้นการรู้ถึงธรรมะก็จะละขัดเกลาให้เรามีความเห็นถูก รู้ถึงว่าธรรมะนั้นไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนอย่างไรเพราะว่าธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงถึงแม้แต่เป็นความเข้าใจถูกต้องนะคะในเรื่องราวของธรรมะแต่ก็เป็นตัวสภาวะธรรมที่มีจริงนั่นเองแต่ไม่ใช่ไปติดหรือว่าสนใจที่จะตัดสินเรื่องราวของธรรมะซึ่งก็ทำให้เราไม่รู้ลักษณะของสภาวะธรรมที่เป็นจริงนั่นเอง
เชิญคุณธิดารัตน์ค่ะ
พระสูตรนี้นะคะท่านก็แสดงทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งธรรมะที่เป็นไปเพื่อ ความกำหนัดนะคะก็คืออกุศลธรรมทั้งปวงที่เป็นไปเพื่อความติดข้องและโดยสูงสุดนะคะก็คือการที่จะละกิเลสได้หมดจริงๆละความติดข้องต่างๆได้หมดจริงๆก็คือจะต้องเป็นพระอรหันต์ก็คือเข้าถึงพระนิพพานนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านก็จะแสดงธรรมะเนี่ยนะคะโดยทั้งสองฝ่ายนั่นเองทั้งฝ่ายที่เป็นไปกับกิเลสนะคะแล้วก็ฝ่ายที่สามารถที่จะนำสัตว์ออกจากทุกข์จากวัฏฏะจากกิเลสได้หมด การศึกษาพระสูตรนี้นะคะข้อความก็เหมือนกับง่ายนะคะแต่จริงๆแล้วความหมายก็จะละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งมาก อย่างในพระสูตรนี้ท่านก็ยกมาเลยนะคะยกมาแต่ละคำซึ่งถ้าจะสนทนาก็ลึกซึ้งหมดเลยนะคะทุกทุกข้อความเลยแต่เราก็สามารถที่จะทำความเข้าใจได้ค่อยๆนะคะค่อยทำความเข้าใจตามกำลังปัญญา แม้กระทั่งอย่างที่ท่านแสดงเนี่ยนะคะธรรมะที่เป็นไปเพื่อความกำหนัดนี่ก็รวมทั้งฝ่ายอกุศลธรรมทั้งหมด เป็นไปเพื่อที่จะให้ละคายเนี่ยนะคะท่านก็หมายถึงพระนิพพานเลยซึ่งเป็นธรรมะที่ตรงข้ามกัน กับความติดข้องต่างๆแม้ในข้อที่สองนี่นะคะ เป็นไปในวัฏฏะหรือว่าสัตว์ที่ยังเป็นไปในภพท่านก็แสดงธรรมะที่ตรงข้ามกันก็คือ
สุดท้ายนี้กระผมขออนุโมทนาผลบุญในการศึกษาภาษาทรูปห้านี้ และขอให้เป็นพลวปัจจัยให้เกิดปัญญาญาณ สามารถแทงตลอดในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนถึงความพ้นทุกข์คือนิพพานเทอญ